เอส ลูฟี่
ฮะ
อ๋อ
พวกเราเน่ะ จะต้องออกทะเลให้ได้ จะออกไปจากประเทศนี้ และมีอิสระ ฉันอยากออกไปดูโลกกว้าง แล้วก็จะเขียนหนังสือถ่ายทอดมันออกมา ถ้าศึกษาเรื่องการเดินเรือก็น่าจะทำได้ เราจะต้องเก่งขึ้นมากๆ แล้วไปเป็นโจรสลัดกัน
ฮะ <laughs>
<laughs> เรื่องนั้นน่ะถึงนายไม่บอกฉันก็จะเป็นอยู่แล้ว ฉันจะเป็นโจรสลัด แล้วสู้ชนะไปเรื่อยๆ จนมีชื่อเสียงที่สุดในโลก นั่นแหละคือหลักฐานการมีชีวิตของฉัน ต่อให้คนทั่วโลกไม่ยอมรับตัวตนของฉัน หรือเกลียดฉันสักแค่ไหน ฉันก็จะเป็นโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ที่ชนะทุกสิ่ง ฉันจะไม่หนีใครหน้าไหนไม่แพ้ใครทั้งนั้นจะกลัวฉันหรืออะไรก็ช่างแต่ฉันจะสร้างชื่อให้ดังกระชอนไปทั่วโลกเลย
งั้นเหรอ ดีละ โอ้ส่วนฉันนะ
ฮะ
ฮะ
นึกว่านายจะพูดอะไรซะอีก
<laughs> น่าสนใจนะลูฟี่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวฉันจะรอดูอนาคตของนายก็แล้วกัน <laughs> ฮะ แต่ว่าเป็นโจรสลัดน่ะมันก็ดีอยู่หรอก แต่ถ้าอยากเป็นกัปตันกันทั้งสามคนจะไม่แย่เหรอ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยฮะซาโบ นึกว่านายจะเป็นต้นหนให้ฉันซะอีกนะเนี่ย
พวกนายอะมาอยู่บนเรือของฉันเถอะ
ไม่เอาไฟ
ไม่เอาไฟ
เอ๊ะไม่เห็นเป็นไรเลยอะมาเฮอะนานะมาเฮอะนามาซะนะ
เรื่องนั้นไม่มีทางเด็ดขาด
เออไม่มีทาง
ว่าไงนะ เฮ้อช่างเหอะ
<laughs> อะไรของนายเนี่ย
<laughs> นายนี่มันน่าสนใจจริงๆเลยนะลูฟี่
เอาเถอะปล่อยให้อนาคตเป็นตัวตัดสินเถอะ บางทีเราสามคนอาจแยกกันไปอยู่บนเรือคนละลำก็ได้
อะจริงมาจากดาดาละเนี่ย
พวกนายรู้หรือเปล่า พอแลกจอกกันก็จะถือว่าเป็นพี่น้อง
พี่น้องจริงๆงั้นเหรอ
ตอนได้เป็นโจรสลัด เราอาจจะไม่ได้เป็นพรรคพวกบนเรือลำเดียวกัน แต่ว่าพวกเราจะผูกพันกันในฐานะพี่น้อง ไม่ว่าจะไปทำอะไรอยู่ที่ไหนสายสัมพันธ์นี้จะไม่มีวันขาด
เฮ้
นับจากนี้ไปถือว่าพวกเรา เป็นพี่น้องกัน
โอ้
โอ้